นี
โอ้โห
่
พี่ป้อมนี่ เป็น AR มาตั้งแต่สมัยอายุ 40 นะครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอตอน เดี๋ยวนะ
นานมากนานมากนานมาก
ตัวพี่ป้อมสูงเท่าขาไม้เลยวะ
นี่คือจุดอ่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เล่นจุดอ่อน
วันนี้เนี่ยผมมีอะไรพิเศษพิเศษอยากจะมอบให้กับพี่ชายของผมคนนี้นะครับ เนื่องในวาระดิถี
โอ้ยขนาดนั้นเลย
จริงๆวันนี้เป็นวันพิเศษของพี่ป้อมจริงนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ
วันอะไร
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
พี่ปองช่วยอวยพรนะช่วยพี่ปอง Happy birthday
อ่ะร้องต่อไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอให้พี่ป้อมเอ้ย เอาเปล่าก่อนก็ได้ขอให้พี่ป้อมสุขภาพแข็งแรงนะครับผม หล่อๆรวยๆขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ
อยู่ด้วยเลยอยู่ด้วยเลยอยู่ด้วยเลย
โอเค เซเลบของเรามีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับวันนี้
จัดไปฮะขอบคุณมากครับน้องๆแล้วก็ FC ใจดีทุกคนนะครับผมที่รักต้อนนะครับผม ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับปกติโตแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มีงานจัดนะ โอเคครับยินดีอ๋อแก่แล้ว
เป็นคนที่ค่อนข้าง มีคนหนึ่งมีเกสอีกคน
รักพี่ป้อมไม่หลายใจรักทุกคนเลย อะไรนะครับ
มีเกสอีกคนหนึ่ง
มีเกสเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วเฮ้ย
พูดถึงคอนเสิร์ตตอนนิดนึงคิดยังไงกับคนดูที่มาดูที่นี่
อันนี้
ทำไม
เขาเรียกว่าเราไม่ได้เจอกันนานเราอยากจะคุยกันนานๆให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ขนาดพี่ปองยังเสียงสั่นเลย
รู้
แกต้องพิจารณาตัวแล้วแหละต้น
ไม่จริงๆวันนี้นี่มันเหมือนมีนัยยะจะบอกอะไรเราหรือเปล่านะมา AF4 กันตั้งหลายคนเนี่ยฮะ
มาเยอะขนาดนี้อ่ะ
มันจะมีอะไรหรือเปล่า
แล้วมาแต่ตัวดังๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเนี่ยดังสุดแล้วเพราะว่าคิวแน่นกันหมดเลยเนี่ย3 คน
แกอย่าใส่แว่นกบเกลื่อน
ไม่ได้ไม่ได้พี่เขาไม่พร้อมจริงวันนี้อย่าถอดไม่ได้ถอดแล้วล้นเลย
ใส่เถอะ
ฮะ
เห็นแล้วอายแทนว่ะ
สวยธรรมชาติสวยแบบใสๆสวยแบบใสๆครับ
เดี๋ยวเรา
วันไหนนะครับพี่ปองวันไหนนะฮะ
วันอะไรอยู่ดีๆแกไปถามวันไหน
วันที่เราจะมีอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
เราจะเล่นคอนเสิร์ตกันเราจะเล่นคอนเสิร์ตกัน
คอนเสิร์ต
F4 นะฮะ
วันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ถ้าเกิดว่าแฟนคลับท่านใดอยากไปก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะคะ
เราจะไปเล่นที่ไหนนะอันนี้
เอา
สนามหญ้าหน้าเมืองทองวะ
เรารู้แต่วันที่เล่นแต่เราไม่รู้สถานที่เล่นว่าตอน
อ๋อยังไม่รู้สถานที่เหรอ โอเคครับ
เราก็ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วย
ใครเห็นโปสเตอร์แล้วนะมันชื่ออะไรคอนเสิร์ตจบป่ะใครเป็นคนคิดชื่อนะ ใครเป็นคนคิดชื่อเนี่ยอยากรู้จริง
พวกเราก็ช่วยกันคิดไง
อ๋อเหรอ
จบป่ะเนี่ยในความหมายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันไงแล้วแต่ฮะ
แล้วแคทอะ แคทหมายความว่าไง
เวลาเราสื่อออกมาคำว่าจบป่ะถ้าเป็นในแบบของเราคือ จบป่ะ
อันนี้คืออยากจะขอตังค์เขากินข้าวแต่เขาไม่ให้
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะลองเป็นในแบบฉบับของพี่ปองบ้าง
อ่ะ
ฮะอ๋อจบป่ะเหรอคะก็เป็น จบป่ะคะ แกฉันโคตรไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
เออ อย่ามาถามอย่ามาถามเราอย่ามาถามเรานะ
ฉันแค่ตั้งใจว่าจะเอาไมค์ขึ้นมาคืนเฉยๆอ่ะ
เว้ย
เราก็ให้ทำงานด้วยเลยเพราะว่าใครที่หลงตัวมางานนี้แล้วคือต้องทำงานด้วยแต่ตังค์ฉันได้คนเดียวนะ
เออ
ไม่เกี่ยวกับแกนะ
แบ่งดิเดี๋ยวเราจะให้พี่ปองเราไม่ให้แคทดีกว่าเพราะพี่ปองน่ารัก เออเราเล่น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 
ไม่เกรงใจแฟนคลับขอหยิกหัวนมต้นนี้
โอเคขอบคุณส่งเสียงพี่ปองทีครับโอ้น่ารักจริงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มากับพี่เนมด้วยนะครับ
เมื่อกี้
อะไร
จะบอกว่าพี่ป้อมเนี่ย
ทำไม
เขานี่เห็นทุกงานเลยนะตามมินิคอนเสิร์ตต่างๆต้องขึ้นมาร้องเพลง
อย่าเหน่ออย่าเหน่อพูดภาษากลาง
ไม่ถ้าสังเกตดีๆเราเป็นคนหนึ่งที่ติดตามพี่ป้อมมากเลยเพราะอยากรู้ว่าวันนี้เขาจะไปแจมกับใครบ้างจริงๆแล้วเนี่ยพี่ป้อมมีงานอื่นๆมากมายตามงานอีเวนต์แต่ไม่มานะจะต้องมางานพวกมินิคอนเสิร์ต
เฮ้ย
เพราะขอร้องเพลง
บ้าพี่เขาเป็นคนดูคิวเรื่องของมินิคอนเสิร์ต
อ๋อเหรอ ก็เห็นแกร้องทุกงาน
ไม่เกี่ยวเขาก็อยากจะร่วมสนุกสนานจริงๆก็
อ๋อ
พี่ขอร้องหน่อยละตอนนะ พี่เดี๋ยวพี่แถมตังค์ให้ด้วย1,000อ๋อเล่นเราเล่นไม่มีมาเล่นกันสนุกสนุกนะ
ตอนที่เธอร้องอยู่อ่ะพี่ป้อมเขาซ้อมเหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยนะต้อน
จริงเหรอ
จริงหอบแค่นั้น
ว่ามี warm up warm ร่างกายได้ป่ะ
อ่ะ มีแบบ เฮ้ยร้องกี่เพลงวะเนี่ย
อันนี้ไปเต้นสวนลุมบ่อยอ่ะเนี่ย เฮ้ยเขาเรียกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจกับงาน
เออ
งานก็ออกมาดีเห็นไหมทุกคนก็ชอบมีความสุข
เออ เออเนาะดีดีเดี๋ยวพี่ป้อมก็ดังกว่าแกแล้ว
เออเออ เออ
แล้วแกก็
ก็ดี
เออนะ
พี่เขาดังก็ดีใจด้วย
ค่ะ
ไปได้แล้วไป หมดหน้าที่แล้วไป
ต้น
ครับ
อยากจะบอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะเวลาคุยกับผู้หญิงอ่ะขอนุ่มๆซอฟต์ๆหวานๆ
ฮะ ไม่เป็นไรเราฮะ
ให้มันดูเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านี้นิดนึง
เธอมีคนที่ต้องนุ่มๆอยู่แล้ว เรารู้ว่าเราควรจะเลือกปฏิบัติกับใครนะครับ
ค่ะ
เธอมีคนดูแลแล้วเราก็ไม่อยากไปดูแลเธอมาก
โอเค
โอเคนะ
ไปก็ได้วะ
อ่ะมา